มาให้กูกินนำแน่
แจ็คอยากปูแล้วนี่
สบายดีท่านผู้ชม เอาข้อออกยังอันนี้สู
แจ็คอยากปูหลาแล้วนี่
สบายดีพี่น้อง
ลงมาหน่อยมั้ย
ฝนบ่ตกหดสวนหดอิหยังไปแล้วบาดนี่ กูนี่ยังบ่ทันเริ่มหด ฮะ เอา เฒ่าขอกิน เฒ่าขอกินบ่ได้บ่
ลงมาไหม ลงมากินได้ไหมคะ
ซั่นแล้วก็บ่ให้ขี่รถใหญ่นะ สาคันบ่ได้
ไป
สิขี่บ่รถใหญ่น่ะ
ลงมา
ลงมานะแม่สนะ เจ้าน่ะตกค่ะ ลงมา ลงมา
จับออกมาเลย
ลงมา ลงมา เจ๊ดำเตรียมตัว เฮ้ย มื้อใดมึงสิเกี่ยวข้าวนะเฮ้ย ข้าวกูละก้มแล้วได้ เฮ้ย ห่วงมันน่ะ เฮ้อ เฮ้อ ลงมา ลงมา มันหนีบมือนะฮะ สิไปโยงแฮนน่ะ ไปบ้องแฮนน่ะ ฮะ
ลงมาแหม ไหลตกนะเฮ้ย
แต่เฒ่าจักโตกะปูน่ะ หึ
ลงมา
ห้าโต โอ้ กูซื้อเลขไทยบ่ถืก เสียดายเลยเว้ย ซื้อแต่ 78 ออก 58 ซื้อ 63 ออก 46 <laughs> มาคุยหัว อันบอก 44 มันออก 88 ได้มื้อมึงบอกนะ มันออก 88
เอากล้วยมาให้คักแน่
กะคุ้ย กะคุ้ยหัว มาทันเจ๊ดำมื้อนี้พี่น้อง เตรียมตัว จะอยู่ให้กิน
ลุกสวยพี่น้อง ฮู้เมื่อยเขาบ่ลุก สบายดีพี่น้อง
กูเลยกินตำมาม่า กูเจ็บท้อง <laughs> กินแต่ตำ มื้อซื่น อยู่ดีๆ ก็ดับเอง คลิปก็ได้ มันหาเรื่องละเด้อนี่เด้อ กล้องนี่
ลงไปส่องงัวน้อย ไปเห็นหน่อไม้กอหนึ่งก็เลยกอ
หน่อไม้เผา
บอกแม่บักไก่ว่า ถ้ามึงบ่อยากเผา มึงก็ส่งให้อีตวนมาเอา
เย้ย บ่โทรนำหาแม่ อีแม่เมือเป็นชั่วโมงแล้ว มันบ่ได้มาหากูว่ะ
จี่กะปูให้อาจารย์
เอา อาจารย์น่ะสิกินข้าวกับกะปูไปโรงเรียน มึงอยากกินหยังเจ้ย
บ่มี
กูก็ทอดไข่เมื่อคืนนี่ก็ได้
มีกบอยู่สองโต บ่กับปลาสองโตนี่
มื้อวานนี่ก็จ้ำป่นกบ อันตั้งแต่ตอนแลงหั้น
บวบนะ
บวบไปแกงเสียงปูปลากบบ่มี
บ่ อีย่างมื้อนั้นมันก็เอามาหนึ่ง อยู่ห้วยน่ะเป็นลายหมากบวบนะเดี๋ยวนี้นะ มันหักอยู่สูง
คืนนี่ก็ อันเมือเก็บเงินพอแทงน่ะก็ค่ำมืดปืดตาก็ยังบ่ได้มา โอ้ สอคักพี่น้องเอ้ย อันเป็นรองพ่อบ้านนี่ กูจะให้ออกแล้วแหละ
นั่นแหละ กูบอกว่าให้เป็นใหญ่ลูก มันจังบ่โส
เอาไปเอามาเมือเก็บโมงทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็เมือ ไปหาพ่อบ้านปั่นว่าซั่นเมื่อคืน เอาลงมาแล้วแม่ลูก สิปั่นให้เฒ่าจักโตมาแล้วแม่ มึงสิขวมผักห้วยบ่มื้อนี้ก็ได้
ขวมคู่มื้อ
สุก คือบ่ลองตัดหญ้าคันบ่ได้เฮ็ดงานน่ะ หญ้ายาวน่ะบ่จัก
หากบ่ได้ขึ้นหาเอื้อยเสี่ยว โอ้ย เลียขึ้นไปมันแดดกะดะกะเดาะบ่ไหวดอกกู
เริ่มแดดแล้วเฮ้ย ข้าวพ่อบ้านเลิศกับอันข้าวอันเอื้อยลีเหลืองเลยได้
หน้ามันใหญ่งึ่งขนาดเหลืองเบิดเลยนะ
อีหลีติเฮ้ย
โอ้ย
เอ้ย
หน้าบ่าวฮิปก็เริ่มเลย
นั่น เขาสิได้กินข้าวใหม่เบิดเลย เออ ห่วย ไปขอยืมกินข้าวใหม่บ่ได้บ่เนาะ จักสอบ
ยังผากห้วย คือสิบ่ได้เกี่ยวง่ายโดยแถวผากห้วยนะ เขานี่
คืนมื้อเล่น ตื่นมาเลขสิออกเป็นเลขไทยนะ กลางคืนนะแมวนะกวนกูอยู่เบิดคืนเลย บัดแล้วมันออกแมวอีหลี กินแต่น้ำนะกระเพาะขึ้นนี่แหละ
ก็บ่ซื้อบ่
แล้วแจ่วหยังนะ แจ่วหวาน
โอ้ย แจ่วเขาคอยกินอีก
อ่ะ หมากอึเพิ่นมาแต่ไสอันนี้
มาแต่สวนห้วยนี่
มันคือเก็บมันหน่วยน้อยนี่
เก็บแล้วย่านงัวเหยียบ งัวน้อย
เออ หมากคล้ายๆของกูเนาะเฮ้ยเนาะ พันธุ์เดียวกันบ่จ๊ะ
มันหล่น อันชุ่มใหญ่นะ มันขึ้นสูงแล้วมันเครือขาด ลมพัดมันช่วงนั้นเด้ อาจารย์กิน ตะแหล่กับตะจ่อยเอามาสู่พ่อบักไก่ลงเยื่องเมื่อคืนนี่
ได้หยัง ได้กะปูนี่
เยื่องกะปูคายสิ
อ้าว ตกลงกะปูคายบ่เดี๋ยวนี้น่ะ อ้าว ไก่เอ้ย สิเอาแล้วเด้อกะปูนี่เด้อ เออ มันหากโตยังบ่ใหญ่เนาะเฮ้ยเนาะ โอ้
บ่พันมันดอก อยู่บ่ได้ค่ะมันแซ่บ
จี่กะปูจ้ำอ่องพี่น้องเอ้ย สิกินแล้วได้กะปูเนี่ย มามึงดูสิให้เฒ่าจักโต ฮะ สิให้เฒ่าจักโต แน่ จากที่หาเหลือโตเดียว บาดเฮ็ดใหม่เด้อ หาเหลือไหน ให้โตเดียว <laughs> จากที่ให้หา ให้โตเดียวซ้ำบาดนี่
อีร้อยไปโฮงเฮียนใกล้แล้วสำบายแล้วเนาะ อีร้อยนี่
สำบายอยู่ บางมื้อก็ขี่รถไป บางมื้อขี่ไปนำหมู่ เป็นหวัดตืดๆอยู่ค่ะ ไปซื้อยาสองชุดเลย
โอ้ย หัวลมบ่ทันออก เพราะว่า
เออ
คนเป็นหวัด
เป็นหวัดตืดๆแล้ว ไปซื้อยามากินสองชุดแล้ว
ไก่ก็เบิดไป
เออเฮ้ย ลืมบอก ลงมามื้อใดก็ลืม มึงมีติไก่นะ เอื้อยผู้สั่งไก่ สั่งอันจิหล่อหม่องใด ลาวอันอยากได้ไก่
ก็สิจ่อยอยู่หั่นแหละเนาะ
มันเข้าบ่ทันออกเนาะ ก็สิจ่อยนั่นแหละ
ไก่มันกิน
โตใหญ่อยู่บ่แหละ ลาวว่าอยากได้จักสามโต แล้วก็อันอยากให้กูน่ะไปซื้อเนื้อมาเฮ็ดเนื้อแดดเดียว ลาวอยากกินเนื้อแดดเดียว แต่ว่ายังบ่ทันได้ไปนี่นะ
เฮ็ดก็ได้อยู่ดอก ช่วงนี้มันแดดเลย
ขนาดแล้วยังวะ เดี๋ยวสิแชทหาลาวใหม่ก่อน
ได้อยู่
เนื้อแดดเดียวอย่าไปให้เจ๊ดำหมักเด้อ <laughs> เค็ม เค็มเป็นเค็ม
คันอยากรสชาติจัดหลายเฮาเฮ็ด
ต้องใส่หัวไชไคหั้นแหละ ใส่อันกูหมักแต่เก่าก็กูก็ใส่รสดี ใส่รสดี ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำตาล
ใส่กระเทียม อย่าใส่เด้อหัวไชไค
อ้าว บ่ใส่ติเฮ้ย มันเป็นอะไร มันแยะบ่ มันแยะบ่
ใส่กระเทียมมัน ใส่หัวไชไคมันบ่อยากเข้ากัน
แฮงกะเข้า แฮงกะหอมเลยกูว่า
เนาะ ลายหัวไชไคกินขึ้นโคนตายไปเลย
ของกูคือกัน เอาตอกห้อยบ่เฮ้ย หรือว่าใส่หยังเฮ้ย เออ
ตอกห้อยก็ได้
โอ้ย ดำมันเคยขึ้นบ่ ดำมึงเบิ่งสภาพ
อันหยัง
บักไก่นะ ตกลงหาบ่สิบ่หักบ่ขาน่ะ อันหมอจอดน่ะตาย เออ ยังเลยเนาะเฮ้ย บ่ทันตาย อยู่ฝั่งไทยผู้หนึ่ง ยังผู้หนึ่งอยู่บ้าน ขาเห็นบ่ บักแท็กก็จักปี 5 บ่เฮ้ย หรือ 6 ขาหักสามบั้นน่ะ ก็เป่าเอา บ่ได้ไปหาหมอพี่น้อง เป่าเอา จอดเอาในมนต์ จักมันจักปีจำบ่ได้ แต่ว่าเถียงหลังนั่นแหละ เถียงหลังที่เฮานอนนั่นแหละ
ผู้ไปไทยน่ะแฮงคักแหละ
แล้วจอดเดือนเดียวเท่านั้น
เขาใส่น้ำมันงาทาขาควายกูน่ะยังเซา
ควายขาหักน่ะก็ยังเซาเนาะเฮ้ย เดี๋ยวสิแชทหาเอื้อยซะก่อน จั่งเฮ็ด จั่งเฮ็ด
จักสิกินหยัง ตื่นมาค่ำมา โอ้ย
เจ๊ดำน่ะประจำเลี้ยงงัวอยู่พุ้นแหละพี่น้อง ตามป่าตามฮ่ม หัวนาปลายนา
ขึ้นเถียงบ่ได้เด้นี่
ฮ้อน
มันฮ้อนแฮง มีแต่อยู่นำฮ่มไม้
โอ้ย มื้อนี้สิมากินข้าวเช้านำเจ๊ดำก่อน กินอ่องกะปูไก่ก่อน
อัน
มาบอกข่าวดีเจ๊ดำพี่น้องเอ้ย ลืม มามื้อใดก็ลืม ว่าสิเว้าก็ได้
คู่มื้อยังว่าอัน เอางัวเข้าฮ่มแล้วขึ้นเถียงได้ เดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ้ย ฮ้อนแฮง
คันอยู่ในฮ่มคามนะโออยู่
มื้อน่ะก็มานั่งกินข้าวอยู่ฮ่มหว้าน่ะ เก็บมาเฮ็ดหยังอันนี้
ป่นมันป่นกะปูบ่
ฮะ อยู่
พี่น้อง
มันบานแล้ววาน
ดอกดิน คือบ่เอาเข้าไปให้มันเฮ็ดซะนี่นะ
ดอกเทียน
ดอกดิน
ดอกเทียน
เอา เพิ่นเอาแต่ดอก <laughs> ก้านเพิ่นบ่เอา
ของกูบ่ฮู้เลยเนาะ
โอ้ คิดยังไง มันก็แหล่เบิดนำกันนั่นแหละ ไปตำหย่องเอาแต่น้ำมันมาใส่ข้าว นึ่งใส่ข้าว เฮาจะเฮ็ดข้าวสังขยาก็ได้
เอามาตำอิดนะ
ไอ้ยา เน่าแล้วดำ
เอาอยู่ดอนกกยาง
เน่าแล้ว เน่าแล้วนี่ พี่น้องเอ้ย
กกยาง
ไผต้องการมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ดอกดินสดๆ เก็บมาเฮิงบ่ได้นี่ เน่าแล้ว คือบ่เอา
มื้อวานมื้อซืนนี่
คือบ่เอาเข้าไปให้อีไข่เขา มันสิเฮ็ด มันเน่าแล้วเด้นี่นะ
หลาย
โอ้ บ่ได้เอามาเฮ็ดเนาะดำ
เฮ็ดกว่า
เมือตำหย่องเอาน้ำมันมาใส่ข้าวเนาะเฮ้ย แล้วก็ โอ้ บักพร้าวก็ต้องได้ซื้อได้นี่เฮ้ย อยู่ไสมีบาดนี้
บ่กินข้าวสีม่วง
มันต้องได้ซื้อบักพร้าว ได้มีบักพร้าวอยู่บ่บาดนี้ มันอยากเน่าแล้วนี่นะนี่ มันเก็บมาวานนี้
มื้อซืนนี่
มันสิแหล่อยู่บ่วะ ก้านมันบ่มี
อย่าได้ก้านมันก็ลงไปหลกเอากัวนี่นะ ดอนนาแม่บักเทนนี่ ย่างเข้าไปกกหว้านี่ มันก็สับละ
จริง
งัวพอพี่น้อง มันก็บานเบิดแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวสิไปเฮ็ด สิเอาไปเฮ็ดลองเบิ่งก่อนพี่น้อง เอาไปล้างดีๆ แล้วมาซอยๆ แล้วก็ตำๆ คั้นเอาน้ำมัน ตองบาดนี้
ซอยไปใช้ตำนั่นแหละ มีแต่ดอก
ตองบาดนี้นะ ตำใส่ครกใหญ่เนาะ
ของบ่ได้เอาก้าน บ่ได้เอาลำมัน
แล้วก็ตอง ตองแล้วก็เอาไปหม่าใส่ข้าวไว้ แล้วก็นึ่ง สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
บักไก่นะมัน
ใส่ เขาแส่เบิดคืนได้ เห็นเขาเฮ็ดนะ ยังบ่เซาอยู่ ปากก็ได้ กินแต่ตำ กินแต่ตำปากบ่เซา โอ้ ทั้งลูกขา
บ่กินข้าวสีม่วง
มันหอมอยู่บ่สู มันมีกลิ่นอยู่บ่ หอมๆ อยู่บ่ แนวนั้นบ่เฮ้ย อันนี้คำพ่อคำแม่เว้าบ่เฮ้ย อ้าว มันก็คุอยู่ซั่นแล้ว มันหมดอันนั้นเนาะ ไปจี่มันตีนมันก็คุ
บ่แล้ว แต่พ่อและแม่เพิ่นว่า คันจี่กะปูแล้วตีนมันคุออกเบิดนี่มันเบิดผล
อ๋อ ปกติมันสิยั่งแม่นบ่ บ่แม่นโตมันบ่มีตีนบ่
ว้าย มันก็มีแล้ว คันไปมันก็คุโคก
<laughs> ตามนั้นพี่น้องเอ้ย เจ้ดำบอกว่ามันสิเบิดผล
อ้าว แต่พ่อละแม่เฮาพาเว้าเนาะ
อันข้าวเอามานำลุงกลมมาได้เฮ้ย อันสุก อันมันอันสิสุกแล้วนะของกูนะ แต่ว่าข้าวอีเตี้ยขาวนั่นยังบ่ทันออกซ้ำ เออ พันธุ์เอามาแต่นำลุงกลม ข้าวดำ โอ้ย เฒ่าแล้วยังอุ้มอยู่ โอ้ย
โอ้ย ข้าวนาอันเฮิงบ่ได้เด้ สิสุกว่าจะคือปล่อยงัวปล่อยควายเด้
กูเมื่อยเด้ เอาไหม จี่กะปูคายพี่น้อง ตำป่นอาหารเช้า เจ้ดำเตรียมไปเลี้ยงงัว เอาไปปล่อยโลดหอย เอ้า หอยเชอรี่แล้ววะนี่
<coughs> ตะกี้น่ะน้องมี ขามันถิ่มอะไรได้
ในสายหน่วยบวบนะ
นั่นน่ะ
เออ
หมากบวบพันธุ์ได้นี่นะ
เบิ่งแต่ใบมัน
อันนี้ โอ้ มันก็สิสุกอยู่ มัน
ย่านหัวอันถืกคานเข้ามาแล้วก็ได้ ได้ดอกดินเมือเฮ็ดก่อนพี่น้อง สิดูอยู่บ่ละบาดนี่ มาล้าง โอ้ เบิดเป็นเท่าใดน้ำ มันอยากเน่าหาตินี่นะ นี่เปื่อยเอาเบิดแล้วนะ ห้องผูกธงไว้อยู่ ล้างแล้วก็สิตำ ตองเอาน้ำมันมาใส่ข้าวพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งดูครั้งแรก สิลองเฮ็ดเบิ่ง มันสิเบิดผลคือว่าหั้นแหละเนาะเฮ้ย แดดนั่นนี่เนาะ แดดคักแดดแน่นี่นะ โอ้